ไปครับตี 3ฮะ ไป ผจญภัยกันไป หาอะไรที่มัน ได้ กินฟรีกันด้วยใช่ไหมถือว่า เป็น ของใครฮะ ของราษฎรใช่ไหม ของประชาชนครับจัดไปฮะถ้าคุณกล้าไปครับมาถึงแล้วฮะ ถึงจุดหมายแล้วครับมากระไดกระเสียกันหน่อยหรือเปล่า ที่ไหนเอ่ย อย่าลืมครับว่ายังไงอ่ะศาลอ่ะก็เป็นที่พึ่งให้กับเราได้เสมอขอบคุณครับอยากได้อะไรฮะ อยากได้อะไรอยากได้ขนม จัดไป เอาช้างน้อยด้วยหน่อยนึง ไฟอาจจะไม่ค่อยมีใช่ไหมขนมนมเนยพวกนี้มันโดนมดโดนอะไรแล้วอ่ะ แล้วก็ มีอะไรอ่ะเอาขนมได้ไหมของแห้งนะฮะ ก็จะมีผลไม้ใช่ไหม แม่หรือเปิดไฟเนาะ เอาขนมแห้งกันแล้วกัน ส่วนบางอย่างเนี่ยมัน เป็นอะไรล่ะ กล้วยไข่อย่างเงี้ยนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยเอานมหน่อยนึง ของแห้งของอะไร ขนม ABC มีเยอะ ด้วยนะฮะ ซึ่งจริงๆผมว่าอยากได้นะ อยากได้นะพวกข้าวพวกอะไรพอดี เขาน่าจะ ตานให้ตั้งแต่เช้าแล้วล่ะนะฮะแล้วเราก็ ไม่ได้เอาขนมพวกนี้ เนาะ ไม่ได้เอาขนมพวกนี้มาเอ้ยเขาเรียกว่าไม่ได้เอาข้าวดิ ไม่ได้เอาข้าวนะฮะ เนี่ยเอาให้ไก่ให้อะไรได้นะฮะ ซึ่งก็โอนะฮะเอาแค่นี้น้ำหวงน้ำหวานมี นี่อะไร แกงนะครับ นะฮะ โอเคขอบคุณมาก ราตรีสวัสดิ์ ดูบรรยากาศอาจจะเจอสิ่ง อะไรที่ ไม่พึงปรารถนาก็ได้แต่ที่แน่จัดไปครับก็เมื่อคืนนะครับ ถัดมาอีกวันน่ะ ก็เอา ไปเอามาเพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะ
No, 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 no.
ก็เป็นขนมอะไรประมาณนี้ แล้วก็กินไปบางส่วนแล้วบ้างนะฮะ มะม่วงก็กินไปอีกหน่อยนึง เดี๋ยวเพิ่มมายังไม่เข็ด นมอีก ต้องพึ่งศาลแล้ว
JAMESCOM Channel